แป๊บนึงเฮ้ย ร้องเลยร้องเลยเขาไปไหน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
เอ๊ะคนไทยคนไทย
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล แล้วก็ด้วยไทยล้วนไม้
ไปบอกให้เยี่ยเกมอยู่
รักสมัคร มีไทยนี่รักสงบแต่ถึงลมไม่ เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
เอ้ยเอ้ยเสียงหายเสียงหายร้องใหม่ร้องใหม่
โอ้โห เอาไม่เลยเหรอ
ครับผม เสียงอย่าหายครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ มาลายของไทยทุกส่วน
เฮ้ยอย่าไปกวน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครคี ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ใครข่มขี
เอาผิดคีย์ผิดคีย์
สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพี่
ผิดคีย์ครับร้องใหม่ครับ
ฮะ
ผิดคีย์ผิดคีย์ใช่ใช่ร้องเร็วเกิน หรือเปล่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไรฝึกฝีมือให้ดีขึ้น ร้องครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
อ่า
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ล้วนไทยล้วนไม้ รักสมัคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพี่ ทะเลงประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย
โอเคครับ บันทึกแล้วบันทึกแล้ว เที่ยวหาอะไร พอแล้วเดี๋ยวมันร้อง
ไม่เป็นไรพี่เล่นได้ แล้วผมไปอาบน้ำก่อนนะพี่
ครับผม
ครับ
เป็นชื่อกันด้วยนะพวกนายอ่ะ
ครับครับ
เป็นชื่อใน ที เอช สามด้วย ให้เป็น ยู ที เอ็ม อ่ะ